รายการลับคมธุรกิจ โดยดรนงนาถ หานวิไล
กลับมาช่วงที่สองของลับคมธุรกิจนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงของการพูดคุยกับแบรนด์สินค้าชุมชนนะคะ แล้ววันนี้เราจะพูดคุยกับเจ้าของแบรนด์ไม้หมอนฟาร์มที่จังหวัดเชียงรายค่ะ วันนี้เราจะคุยกับคุณอารีพรสุยะนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็ได้ว่าพร้อมแล้วนะอยู่ในระบบซูมของทางรายการลับคมธุรกิจเรียบร้อยแล้ว ไปสวัสดีพูดคุยกันเลยค่ะ สวัสดีเจ้า
สวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีเจ้า สวัสดีค่ะ คุณอารีพรหรือว่าแม่นายนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ซึ่ง
พอดีไอของเราเนี่ยเป็นพื้นที่ที่เป็นทำสวนลำไยอะค่ะ แล้วก็อ่าลำไยไม่ได้ผลเนาะ อ่าเราก็เลยอ่าคิดที่จะทำเหมือนปรับเปลี่ยนพื้นที่ให้ ให้ ได้ที่ว่าเออ อยากลูกสาวพอดีกับลูกสาวเนาะความคิดเราก็ลูกสาวแล้วพอพอดีลูกสาวเรียนจบมาก็อยากให้อ่าอยู่กับบ้าน คนโตเรียนอ่าจบจาก แม่โจ้คนที่สองก็แม่โจ้เหมือนกันค่ะแต่คนแรกคนแรกเนี่ยก็จบประมงคนที่สองจบอ่าท่องเที่ยวการท่องเที่ยวค่ะ
ค่ะ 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 ค่ะ
อ่าแล้วก็
ก็เลยมามาทำธุรกิจตรงนี้นะคะ กับคุณแม่นะคะ ที่ ร้านไม้หมอนคาเฟ่
ใช่ค่ะ
ซึ่งเดิมเนี่ยคือเป็นสวนลำไยเท่าที่แม่เล่าให้ฟังใช่ไหมคะ สรุปแล้วที่ร้านตอนนี้ล่าสุดนี้คือขายอะไรบ้าง
ค่ะใช่
มีผลิตภัณฑ์อะไรบ้างคะ
ค่ะพอดีที่ที่นี่ก็จะได้ปลูกปลูกองุ่นนะคะปลูกองุ่นไว้ให้อ่าถ่ายรูปอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็องุ่นของเราก็เอาไว้ทำน้ำ
ค่ะ
อ่าทำน้ำองุ่น แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือทำซอสองุ่นด้วยค่ะ
ค่ะ
ทำซอสองุ่นและไอ้ถ้าเป็นสตรอเบอรี่ก็คงจะเป็นหน้าเดือนพฤษภาถึงเดือน อ่า
อืม
พฤศจิกาขอโทษเดือนพฤศจิกาถึงเดือนมีนา
ค่ะ ค่ะ ก็เป็นช่วงฤดูหนาวนะคะสำหรับสตรอเบอรี่ค่ะ
ค่ะ
ก็คือผลิตภัณฑ์ไม่ว่าจะเป็นองุ่นหรือว่าสตรอเบอรี่เนี่ย
ค่ะ
คือทางแม่นายไม่ได้ขายเฉพาะตัวที่เป็นผล สดๆ คือเอามาแปรรูปด้วยถูกต้องไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะ ก็สตรอเบอรี่ก็เอาเหมือนกับทำอ่าทำน้ำด้วยทำแยมด้วยอย่างเงี้ยค่ะทำ
อืมแปรรูปเป็นอะไรบ้าง ค่ะ
เป็น อ่าทำแยมทำอบแห้งแล้วก็น้ำสตรอเบอรี่ก็ เหมือนเรา เราทำไปอย่างสตรอเบอรี่เนี่ยเหมือนขายสดด้วยแล้วก็แปรรูปด้วยค่ะทุกวันนี้ค่ะ
ค่ะ อือหืออือหือ ก็คือสรุปแล้วในร้านเนี่ยนะคะก็จะมีผลิตภัณฑ์ที่มาจากผลผลิตที่เป็นภาคการเกษตรก็คือมีเป็นเหมือนไร่องุ่นแล้วก็ไร่สตรอเบอรี่ผักอะไรต่างๆเนี่ยนะคือคือผลผลิตต่างๆเนี่ยคือนำมานำมาแปรรูปแล้วก็นำมาเป็นเมนูอาหารในร้านด้วยใช่ไหมคะ
แล้วก็ ค่ะ ในร้านด้วยใช่ค่ะ
อื
อ่าพอดีเรามาเรียนกับอาจารย์ของอาจารย์ธีรพงษ์ด้วยเนาะ
ม
อ่าเมื่อปีประมาณปีห้า
โครงการพลังชุมชนใช่ไหมคะค่ะ
เจ็ด ค่ะใช่ค่ะตั้งแต่ปีห้าห้าเจ็ดค่ะห้าเจ็ดจนจนถึงเดี๋ยวนี้ก็อาจารย์ก็จะมีอะไรใหม่ๆมาให้เราเหมือนปรับเปลี่ยนตลอดเวลาค่ะทำผลิตภัณฑ์ด้วย
อืม
แต่ผลิตภัณฑ์ของที่อาจารย์อ่าร่ำสอนมาเนาะว่าเออเรามีอะไรในชุมชนแล้วก็เอามาทำก็ได้ความคิดใหม่ก็มาเอามาทำอ่า สกัดน้ำมันหอมระเหยด้วยค่ะ อ่ามีหลายตัวอ่าน้ำมันหอมระเหยแล้วตัว
อืม น้ำมันหอมระเหยมาจาก
ค่ะ
เอ่อวัตถุดิบอะไรนะคะ
อ่า จาก สมุนไพรค่ะ ขมิ้น
เออ
ตะไคร้หอมมะกรูดอย่างเงี้ยมะนาวอย่างเงี้ยค่ะ เป็นไอ
อืมก็คือ
สกัด
คือในคือในไร่เนี่ยจะไม่ได้มีแค่องุ่นกับสตรอเบอรี่หรือผักต่างๆมีปลูกสมุนไพรด้วยคือทุกอย่างเนี่ยก็คือนำแปรรูปพอมามาเข้าโครงการพลังชุมชนก็เลยได้ตัว
จาก ค่ะ
Product อีกตัวหนึ่งคือน้ำมันหอมระเหยใช่ไหมคะ อ่า
จากมิ้นด้วยค่ะอ่าจากมิ้น
อ๋อค่ะ
อ่า มีประมาณสักประมาณสี่ห้าตัวค่ะที่เราทำอยู่แล้วก็เอาได้น้ำมันมาแล้วก็เอามาต่อยอดอีก อ่าเป็น ไอ ส่วนมากก็จะเป็น เอ่อ จะเป็นเหมือนพิมเสนอย่างเงี้ยค่ะต่อยอดทำยาหมองแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งคือสเปรย์ไล่ยุงด้วยค่ะ
โอ้ทำหลายอย่างเลยนะอ่าค่ะคือคืออันนี้คือยังไงฮะเอ่อกระบวนการเป็นยังไงคือเราเราส่งต่อให้โรงงานเขาผลิตให้หรือว่าเราทำเองกันในครอบครัวทั้งกระบวนการเลย
ผลิตเองค่ะ ผลิตเองค่ะ อ่าเอาเอาเหมือนเอา
อ๋อ
วัตถุดิบมาแล้วก็มาทำเองแล้วก็ชุมชนช่วยด้วยค่ะ ก็จะมีอ่าเด็กที่ช่วยประมาณสองสามคนค่ะแต่ละครั้งถ้าสมมุติว่าเราสกัดน้ำมันหอมระเหยนะคะ
อืม อืม ค่ะค่ะ ซึ่งหมายถึงว่าคือคือ
ใช่
วิชาความรู้ต่างๆเนี่ยคือได้ความรู้มาจากการที่ไปเรียนกับพลังชุมชนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะแล้วก็เรามาต่อยอดทุกอย่างเหมือนเรามีแล้วก็เออเอามาใช้ปรับเปลี่ยน
อ๋อ
ตอนที่ว่าเรียนกับอาจารย์อาจารย์ก็ อ่าสมมุติว่าอาจารย์บอกว่าเออของใน ไอ้สวนเรามีอะไรมั่งแล้วก็เอามาเอามาทำกันนะคะ
อ่าฮะ
ปรับเปลี่ยนไปด้วยค่ะ
ก็คือเหมือนอาจารย์ช่วยช่วยคิดใช่ไหมคะว่าแอบคือมีวัตถุดิบเยอะแยะเลยเนี่ยควรจะต้องมาต่อยอดแปรรูปมาเป็นอะไรอะไรแบบนี้แล้วแล้วทางแม่นายทำตามก็เลยได้มี
เพราะว่า ค่ะ
product ออกมามากมายเลยโดยสรุปแล้วตอนนี้เอาเป็นว่าที่ไม้หมอนฟาร์มเนี่ยคุณผู้ชมคุณฟังคุณอยากรู้ตอนนี้เรากำลังขึ้นภาพอยู่ที่ Facebook Live มิติข่าว เก้าสิบจุดห้า ด้วยสวยงามมากๆเลยนะมีต้นไม้ดอกดอกไม้สีเหลืองเต็มไปหมดเลยนะคะอ่ะเอาเป็นว่าโดยสรุปแล้วเนี่ยคือที่ไม้หมอนฟาร์มคาเฟ่เนี่ยมีสินค้าอะไรบ้างอีกครั้งหนึ่งค่ะแม่นายคะค่ะ
ค่ะ อ๋อ ส่วนมากของเราเนี่ยอ่า มันจะมี ผักที่เราทำเองด้วยค่ะผักไอเหมือนผัก ผักสลัดอะไรนี่จะปลูกเองอะค่ะผักสลัดด้วยแล้วก็เวลาดูมาดูงานก็จะมีมิ้นท์ที่เราทำมิ้นท์ไว้แล้วก็เอาไปสกัดน้ำมันหอมระเหยแล้วก็เอามาทำชามิ้นท์ด้วยค่ะ
อือหือ
อ่าลดความความเครียดด้วยค่ะชามิ้นท์นะคะ
ค่ะ ค่ะ หลายอย่างเลยเนาะตอนนี้คือเลยเลยถึงอยากรู้ว่าอยากให้ แม่นายช่วยไล่หน่อยว่าถ้าเกิดสมมติแอดเองเนี่ยไปร้านแม่นายเนี่ยแอดจะได้เจออะไรบ้างคะในร้านเนี่ยมีกาแฟ มีอาหารมีน้ำมันหอมระเหยมีอะไรอีกคะ
เออส่วนมากก็เป็นของชุมชนนะที่มาฝากขายที่นี่ค่ะ ทั้ง อ่าที่ได้ รุ่นแรกที่ได้เรียนกับอาจารย์นะจะมีพวกส่วนมากก็เป็นพวงกุญแจ เป็น อ่าหมวกเป็นเสื้อผ้าที่ตัดเย็บจากพลังชุมชนนะคะเขาเรียนมาแล้วก็อาจารย์เข้าอบรมกับอาจารย์เนาะ
ค่ะ อืม อ๋อค่ะ
แล้วก็จะมีกาแฟ
อ๋อค่ะ
กาแฟเหมือนกาแฟ สมุนไพรด้วยค่ะ แล้วก็
อืมสมุนกาแฟใส่สมุนไพรเหรอคะเป็นยังไงคะ
ค่ะ ก็มันจะมีส่วนส่วนมากก็จะมีอ่าที่เด็กเขาทำมาไอ้รุ่นหนึ่งเขาทำมาก็สมุนไพรประมาณยี่สิบห้าตัวค่ะที่อยู่ในอ่ากาแฟชุดนี้ค่ะ
อ๋อค่ะค่ะแล้วก็คือมีชงขายที่ร้านเลยนะคะกาแฟสมุนไพร
ค่ะ ค่ะมีมีของของน้องปิ่มก็มี <laughs> น้องปิ่มของไออุบลนะคะเพราะว่าจะต้องตอนนี้ก็จะทำเครือข่ายแล้วก็เอาของจากที่อื่น
อืม ค่ะ เอาของ
ต่างจังหวัดมาด้วย
อ๋อค่ะเอาของคุณแม่ก่อนเลยค่ะไม้ฟ้าไม้หมอนฟาร์มคาเฟ่ก่อนเลยมีกาแฟกาแฟทั่วไปเขาบอกที่เชียงรายกาแฟอร่อยนะคะแล้วก็แต่ว่าของทางแม่นายเนี่ยก็จะมีกาแฟสมุนไพรด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
จุด คือโดยจุดโดยโดยจุดขายของที่แม่นายทำอยู่ไม้หมอนฟาร์มเนี่ยคิดว่าจุดแข็งเนี่ยคืออะไรบ้างถ้าเกิดลูกค้าไปเนี่ยมีมีอะไรที่เป็นไฮไลท์บ้างคะ
ส่วนมากก็จะมีที่เหมือนของเรามันเป็นที่โล่งกว้างเนาะแล้วก็จะ รับแขกได้ มีมีแต่ละจุดนี่ก็จะมีโต๊ะที่ห่างจากกันเนาะตอนนี้ก็แต่ละจุดก็ จะพยายามที่ว่าแต่ละจุดจะไม่ให้อ่า เหมือนกับ
อืมอยู่ห่างกัน
อยู่ห่าง
social distancing เลยนะคะค่ะ
กัน ใช่ค่ะ อ่าแต่ละบางทีก็ครอบครัวมาประมาณอ่าสิบหรือสิบห้าคนก็จองมาก่อนนะคะ
อืม
ทางในไอ
ค่ะ
ใน
อืม
เพจของเราอะค่ะ
ค่ะ
อ่ามันจะโล่งกว้าง
อ่าจุดแข็งคือนั่งห่างๆกันเนาะก็จะทำให้รู้สึกสบายใจในยุคโควิดนะที่รักษาระยะห่างกันได้นี่คือจุดแข็งอันที่หนึ่งแล้วคือพื้นที่กว้างสิบห้าไร่ก็เลยสามารถจัดโต๊ะจัดอะไรต่างให้อยู่ห่างกันได้นะคะแล้วจุดแข็งไฮไลท์ด้านอาหารนะคะเป็นยังไงคะ
ค่ะ ค่ะ จุดแข็งอ่า ส่วนมากก็ ที่ที่นี่จะเป็นอ่าผัดไทยผัดไทยชุดใหญ่ค่ะเพราะว่าบางทีก็เหมือนมาเป็นชุดชุดประมาณสิบห้าคนนี้แล้วก็เราก็จะมีอ่าผัดไทยจานใหญ่ด้วยแล้วก็มี
ค่ะ
อ่าเด่นๆก็มี ไอไก่ซอสราด องุ่นนะคะ
อ่าฮะ
ที่จุดแข็งของเราที่
ค่ะน้ำน้ำที่เป็นท็อปปิ้งทำเองใช่ไหมคะน้ำองุ่นนี่คะ
เหมือนไม่เหมือนใครค่ะ ทำเองค่ะ ทำเองค่ะ
เออ ค่ะค่ะ
เอา
อ่าฮะ
องุ่นของเรานี่แหละเพราะว่าถ้าเหลือเหลือจากการทำ
น่าอร่อย
อ่าสมมุติว่าขายสดเนาะขายสดถ้าสมมุติวันนี้มันเหลือก็ต้องเก็บฟิตไว้เอาไว้ทำน้ำ
อืม
อ่า น้ำ
ค่ะ
องุ่นแล้วก็ซอสองุ่นด้วยค่ะ ทุกอย่างฟิตไว้ค่ะเพราะว่าถ้าสมมุติว่าเราไป
อืม ค่ะ ค่ะ
อ่าของอย่างสตรอเบอรี่เนาะสตรอเบอรี่ถ้าสมมุติว่าเรา อ่า เหลือจากวันนี้เราขายได้ไม่หมดเราก็จะให้เด็กเนี่ยเอาไปทำการฟรีซไว้ว่าแล้วเรามาทำน้ำน้ำเหมือน
อืมค่ะ ค่ะ
น้ำสตรอเบอรี่เนาะแยมอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เป็น วิธีถนอมอาหาร อืม
ค่ะ
ค่ะ
ประมาณนั้นนะ
ค่ะตอนนี้ก็คือมีคนต่างถิ่นเนี่ยรู้จัก เอ่อไม้หมอนฟาร์มมากขึ้นนะคนต่างถิ่นก็ไปกันเยอะเลยเป็นยังไงบ้างตอนนี้คึกคักแค่ไหนคะในช่วง เอ่อช่วงนี้ใกล้หน้าร้อนแล้วด้วยคนนิยมไปนั่งชิลๆเยอะแค่ไหนคะ
ก็ เยอะค่ะวันนี้ก็เป็นวันหยุดเนาะวันวันที่หกก็แขกก็จะเยอะหน่อยค่ะก็จะมีวันที่ว่าเยอะนี่ก็มีอาจจะเป็นวันอ่าศุกร์เสาร์อาทิตย์แล้วก็วันจันทร์นะคนจะเยอะค่ะ
ค่ะ
เพราะ ทีแรกก็ทำใจนะคะว่าอ่า อ่าโควิดเนี่ยคงจะ เราก็คิดว่าเออทำอะไร เล็กๆไว้ไม่ต้องทำเยอะอย่าอย่าเผื่อเยอะอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็มันมันพอดีโอกาสดีเนาะว่าเออ ไอ ร้านเรามันแต่ละจุดมันร่มรื่นด้วยค่ะแล้วก็ อ่าส่วนมากก็ ไอ้ลูกค้าก็มากันเยอะมาก <laughs> บางทีก็ยังยังหวั่นนะว่าเอ๊ะมาเยอะเนี่ยเราก็จะกลัวโควิดอะไรด้วยแต่เขาว่าไม่เป็นไร
อ๋อ
เพราะว่ามันอยู่ห่างกันอย่างเงี้ยลูกค้าต้องถามเนาะถามลูกค้าก็ว่าเออมันสบายดีมาอยู่จุดนี้แล้วก็บางบางคนก็เหมือนเอาลูกเล็กเล็กๆตัวเล็กๆนั่งอยู่เป็นจุดเป็นจุดอย่างเงี้ยผ่อนคลายเหมือนอ่า
ค่ะ ค่ะค่ะ อ๋อ มาได้ทั้งครอบครัวเลยนะคะทั้งลูกเล็กเด็กแดงก็มาได้นะก็คือกลายเป็นว่าที่นี่ก็คือเป็นจุดเป็นเป็นเป็นจุดที่คนชอบมาเนื่องจากว่าเป็นเป็นจุดที่แบบมีพื้นที่เยอะนะคะแล้วก็มาแล้วสบายร่มรื่นก็เลยทำให้ช่วงที่เกิดการระบาดของโควิดเนี่ยเรียกว่าทางไม้หมอนฟาร์มเนี่ยแทบไม่ได้รับผลกระทบเลยใช่ไหมคะแม่นายคะ
จุดอะไร ค่ะ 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 ใช่ใช่ค่ะ
อื
ใช่
ม
เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งของของเราเนี่ยอ่ามันเหมือนกับเขาเคยชินกับที่นี่ยังไงก็ไม่รู้นะเพราะว่าแต่ละท่านมาก็โอ้เราก็ภาคภูมิใจที่ว่าเออทุกคนไว้ใจเราอ่ากับไม้หมอนฟาร์มเวลาอ่า
มา มาแล้วมาอีกอะไรอย่างนี้นะคะเป็นลูกค้าประจำอย่างนี้เหรอคะอืม
มันร่มรื่นด้วยค่ะ อ่า ใช่ ค่ะปีถ้าสมมุติว่าอย่างกรุงเทพเนาะเขาก็จะจองมาว่าขอขอสักโต๊ะสองโต๊ะนะเพราะว่าบางทีก็
อ๋อ ค่ะ
ลงเครื่องมาแล้วก็มาเลยอะค่ะ
โอ้
มันก็มี
ค่ะค่ะเหมือนเป็นแบบว่าเป็นเป็นจุดหมายปลายทางจุดหนึ่งเลยนะคะที่คนกรุงเทพหรือว่าคนเมืองคนต่างถิ่นเนี่ยคือจองกันไปล่วงหน้าแล้วก็แบบตั้งใจที่จะไปที่นี่เลยเนี่ยด้วยบรรยากาศที่ดีนั่นเองคือคือสร้างบรรยากาศให้ดีก็กลายเป็นไฮไลท์ของที่นี่เลยนะคะอ่ะอยากให้ทางแม่นายช่วยเอ่อพูดถึงช่องทางการติดต่อ
จอง ค่ะใช่ค่ะ
อ่าเข้าไปชมได้ที่เพจที่ที่ไหนยังไงบ้างคะ
ค่ะของของไม้หมอนฟาร์มจะมีเพจเนาะใน Facebook ก็จะมีไม้หมอนฟาร์มไอ้แล้วก็ส่วนมากก็เขาจะอ่าส่วนมากก็จะมาจองในในในเพจอะค่ะก็ก็จะมีเบอร์โทรอยู่ข้างล่างเพจอะเนาะติดต่อกับแม่นายก็ได้ค่ะศูนย์แปดสี่เจ็ดศูนย์เก้าแปดแปดหนึ่งถ้า
ค่ะ อือหือ โอเคค่ะ
ถ้า เอออยากมาเที่ยวยังไงก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะที่มาจากหินนะเนาะ
ค่ะ อ่าคุณแม่
<laughs>
ดีอ่าให้เบอร์ให้เบอร์เลยนะคะไม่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 ขี้เหนียวเบอร์นะ <laughs> ค่ะนะคะแต่ว่าจริงๆเข้าไปดูที่ Facebook นะคะไม้หมอนฟาร์มก็จะเห็นภาพที่สวยงามแล้วก็สามารถที่จะ
ค่ะ
inbox ไปจองโต๊ะอะไรได้เลยนะคะวันนี้ต้องขอบพระคุณมากเลยนะคะเวลาก็จะน้อยไปนิดนึงเสียดายเวลาในช่วงแรกนิดนึงแต่ว่าเดี๋ยวไว้มีโอกาสพูดคุยกันใหม่นะคะแม่นายค่ะขอบพระคุณมากนะคะ
ได้ ค่ะขอบคุณค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ คุณอารีพรสุริยะเจ้าของไม้หมอนฟาร์มจังหวัดเชียงรายนะก็มีจุดเด่นคือตรงที่ว่ามีเนื้อที่เยอะถึงสิบห้าไร่แล้วก็สร้างเป็นร้านอาหารในสวนแล้วก็คาเฟ่ในสวนก็เลยทำให้ผู้คนนี่ก็หลั่งไหลกันไปนะคะเพราะว่าไปแล้วก็คือ social distancing ได้ไม่ต้องกลัวโควิดอะไรแบบนี้นะก็เลยไปได้กันทั้งครอบครัวก็เลยกลายเป็นว่าในช่วงโควิดเนี่ยก็ไม่ได้รับผลกระทบกลับกลายเป็นว่ามีลูกค้าไปเพิ่มขึ้นด้วยซ้ำไปนะแล้วก็ใช้วิธีการนำผลิตภัณฑ์ผลิตผลมาแปรรูปนะคะต่อยอดก็เลยทำให้มีรายได้เพิ่มขึ้นด้วยในจุดนี้ค่ะนี่ก็คือแบรนด์สินค้าชุมชนที่คุณผู้ชมสามารถเข้าไปดูได้ที่เพจนะไม้หมอนฟาร์มจังหวัดเชียงรายนะคะและนี่ก็เป็นทั้งหมดของลับคมธุรกิจในวันนี้เวลาหมดและเดี๋ยวเราพบกันใหม่วันพรุ่งนี้วันนี้สวัสดีค่ะ
รายการลับคมธุรกิจ โดยดร.นงนาถ หานวิไล